นี่อะไรข้อสอบในร้อยเหรอ
ในสิบ
ตัดข้อสี่
มันเรื่อง มันเรื่องแต่ใช่พี่ตอบสี่
ตัดข้อสี่ทิ้งเลย มีข้อแรกอะ
โอ้โห จบจัด
เอาอะน้องหนูต้องเวลาตัดตัดเพราะอะไรอ่า
ตัดตัดเพราะว่า ไอ
มันเติม ing
มัน คือ ing มันต้องมี verb อยู่ด้านหน้า แต่มันมันเป็นเฉพาะไอ้ด้านหลังอะด้านหลังอะต้องเป็น wanting ต้องตอบหนึ่ง
อธิบาย
wanting
nobody ตามด้วย verb ing มันต้องจำอะมันต้องทำโจทย์เยอะๆถึงจะรู้
ข้อไหนอีกข้อ
คือด้านหลังมันต้องเติม ing อะตัวด้านหลังอะ
เออ แต่พี่เติมทั้งหน้าทั้งหลังไง
อ่า อืมเอา
ข้อไหนอีกวะเดี๋ยวหาก่อน
โอ้โหมากโอ้
ไม่ไล่ทีละข้อไปเลยลูก
หมดหมดแล้ว
เอาให้ชัวร์
ข้อนี้ข้อยี่สิบหก
ไม่ได้ออกกำลังกาย
ฮะ
เอ้ยข้อข้อห้าหกทำแล้วนี่หว่าห้าเจ็ดก็ทำแล้ว
ห้าหก
นี่ห้าแปด
ไม่หนู ไล่ไล่ข้อที่ทำ
How many hours do you study เขาถามว่าแต่ละวันเรียนไปกี่ชั่วโมง
แล้ว
ตอบ eight ตอบหนึ่ง ตอบแปดชั่วโมง อ่ะก็คือเขาถามว่า how many hours do you study every day คือแต่ละวันอ่ะ คุณเรียนไปกี่ชั่วโมงใช่ไหม
เออแล้วเอกมันแปลว่าอะไรล่ะ
ข้อหนึ่ง แปดไง eight อ่ะ
เป็น
หนึ่งหนึ่งแปลว่าแปดข้อสองแปลว่าบางครั้งข้อสามแปลว่า
เป็นกี่ชั่วโมง
จนกระทั่งหกโมง ข้อสี่แปลว่าใช่ทุกวัน
ใช่ทุกวัน เออ พี่ตอบใช่ทุกวัน
เขาถามแต่ละวันเรียนไปกี่ชั่วโมง
เขาถามชั่วโมงต้องตอบชั่วโมง
hour อะ hour แปลว่าชั่วโมงน่ะ h o u r
เออ รู้แหละ <laughs> รู้อยู่ว่า hour ไหมว่าชั่วโมง
ไหนดูห้าเก้าดิ
มาเก้า
คำตอบตอบว่าเธอสบายดีขอบคุณ ต้องถามว่าแม่ของคุณเป็นไงบ้างตอบ how ตอบสาม
ใช่ พี่ตอบสามพี่ตอบ how
อืมเก่งเนี่ยสอนแต่ละข้อเลยลูก
ไปถูกแล้ว In Thailand the weather จุดจุดจุด normally cold in December
แล้วคิงจะไปไหน
ในไทยแลนด์
กินคนเดียว
the
The weather แปลว่าสภาพ
weather
ไม่มีใครมา
อากาศในไทยแลนด์สภาพอากาศจุด
ในไทยแลนด์สภาพ
ไม่
จุดจุด
อากาศ
มากิน
ปกติจะหนาวในเดือนธันวา
ไม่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 กินเอง
จะใช่ไหม
Will
จะ will
ใช่
หมายถึงเพื่อนตี
ไม่แต่มัน
แต่
แบดไม่เอาด้วยเหรอ
มี is
ฮะ
แต่มัน
เพื่อนตีแบดไม่
going to be
will be อะแต่มันมี
มากินด้วย
will be มันไม่มี will เฉยๆอะ
ไม่ ไม่
will be
กลับบ้านเลย
will be normally
อื มจะเอาสูง
is going ตอบสาม is going to ก็แปลว่าจะเหมือนกัน
กล้าไหม
แต่
ไม่รู้พี่ตอบข้อนี้พี่ลืมอ่ะไม่รู้ตอบข้อไหนน่าจะไม่ข้อสามกับข้อสี่แหละสองข้อนี้อะ
อ้วน
กล้า
ตอบข้อสามแต่ข้อสี่อ่ะ will be มันต้องตามด้วย verb สามมันเอามาหลอกเฉยๆ
จำด้วย
up up to now the data for จุดจุดจุด have not been collect yet research แปลว่าวิจัยคำตอบอะ
research reserve อันนี้
ง่วงแล้ว
จน
แสดงว่าตอบอันนี้
เมื่อกี้ไม่นอน
ตอบอันไหนอะ
ไม่มัน research ทุกอัน
เมื่อกี้เดินไป
research ทุกอัน
จนถึงตอนนี้ the data สำหรับการวิจัย
เดิน กล้า
have not been ยังไม่ได้ถูก collect collect แปลว่าสะสม
โอ้โห
for.